พี่ปาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ รับตั้งศาล ถอนศาล ลงนะเมตตา ซื้อขายที่ดิน สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ เบอร์โทร 0653664565 Line ID @par1303 Facebook จิตสุภา วงศ์ตรี
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ พี่ศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเนตร
โอ้โห ไม่ได้คุยกันนานเลยพี่คิดถึงนะพี่
เช่นกันครับเช่นกัน
อ๋อนะครับครับ
โอเคแล้วก็ขอเข้าเรื่องเลยนะก็สวัสดีคุณเนตรนะครับไม่ได้เจอกันนานที่จริงๆแล้วก็สวัสดีผู้ฟังนะในช่องพาที่ทุกท่านนะครับ
ได้ครับ อืม
วันนี้พี่ศักดิ์จะพาทุกคนไปที่มาเลเซีย
อืมมาเลเซียนะพี่
นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนพี่ เพื่อนพี่คือเนชเดช นะครับเดชเนี่ยถ้าคุณเนตรจำได้เนี่ยเขาจะเป็นลูกศิษย์ ลุงหมานคือสายเดียวกับผม
อืม
ตอนนี้เขาไปได้ดีอยู่ที่มาเลเซีย
ครับ
นะ แต่งงานแล้วได้ภรรยานักธุรกิจอยู่ที่มาเลเซีย
อืม
อยู่เมืองไทยไม่ได้ภรรยาตามตัวไป
ครับ
ทีนี้เด็กก็ไปอยู่ที่มาเลเซีย แต่ด้วยความที่ มาเลเซียเนี่ย มันจะมีแบบ ชนชาตินะฮะเหมือนเราเมืองไทยเราก็จะมีหลายชนชาติ
อืม
นะครับแต่หลักๆก็จะเป็นอิสลามถูกไหมครับ
ครับ
คราวนี้สิ่งที่เด็กไปที่นั่นเนี่ย เด็กจะได้เปิด คล้ายๆเปิดเป็นสำนักแต่ก็ไม่ได้เป็นสำนักคือจะเป็นคนไทยอ่ะที่รู้จักกับเด็กเนี่ย นะครับเขาก็จะ มีเรื่องปรึกษาหารือหรือยังไงเนี่ยก็จะเข้าไปหาเด็ก
ครับ
ให้เด็กช่วยเหลือเรื่องของการ โดนของบ้างนู่นนี่นั่นคือเด็กก็มีความรู้แต่เขาไม่ได้เปิดเป็นแบบ สำนักอะไรอย่างนั้นก็คือเป็นที่ปรึกษา
อืม
ให้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ทำให้พอมีชื่อเสียงบ้าง
ครับ
แล้วก็เด็กก็เล่ามาว่าเขามาเจออยู่เคสหนึ่งที่ทำให้เขาแบบ ตกใจจนขนหัวลุก
อืม
แล้วเด็กก็เล่าให้ฟังว่า ผมแทนตัวเป็นเด็กเลยแล้วกันเด็ก
ได้ครับ
นะครับเด็กก็บอกว่าเล่าให้ผมฟังว่าเขาเจออยู่เคสหนึ่งก็คือมีคนมาหาเขาเป็น ผู้ชาย
อืม
อายุประมาณเกือบ40ครับก็คือสภาพอาการที่ถูกพามาหานี่คือหามมาเลยนะ
อืม
ไม่ได้เดินมานี่คือนอนมาเลยนอนหามมาเลย
อืม
แล้วคือมาหาที่บ้านเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเด็กตอนแรกคือเด็กไม่คิดว่าจะรับเคสนี้หรือว่าอะไรแต่ด้วยความที่ว่าเขา เป็นแบบเพื่อนห่างๆของภรรยา
ครับ
แล้ว ภรรยาเขาบอกเด็กว่าเนี่ยเขามีเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเนี่ย เขามีอาการแปลกๆคือไปหาหมอก็แล้วหรือ ไปเช็คอาการทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่ มันก็ไม่ดีขึ้น
อืม
นะกลับสภาพแย่ลง
อืมอืม
ในทีนี้คือหาวิธีที่ว่าจะรักษาคือหามาหมดแล้วอ่ะ จนที่ว่าเขาได้ยินมาจากเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วว่า เนี่ย เดชเนี่ย น่าจะพอ รักษาได้หรือว่าให้ดูอาการทีว่าตกลงมันเป็นที่อะไรเพราะเขาไปหลายที่คือเพื่อว่าจะเป็นหมอผีของมาเลเซียเอางี้ว่าหมอผีมาเลเซีย
อืมอืมอืม
หรืออะไรมันก็เขาก็คือคนก็เพิ่งแปลกใจว่า รักษาไม่ได้
ครับ
หลายคนก็คือเขาเสียเงินไปมากมายกับ การที่รักษาตรงนี้ แล้วหลังจากที่ เด็กได้ฟังเด็กก็บอกงั้นเดี๋ยวลองมาดูก็ได้ นะลองมาดูก็เลยนัดกันเรียบร้อยแล้วก็พามาดู หลังจากที่ ผู้ชายคนนี้มาถึงเนี่ย
อืม
โอ้โหเด็กมองแบบโอ้โหน้องแบบตกใจอ่ะ คือสภาพของ แม่ที่อะผู้ชายสูง110 180อะ
ครับ
นะครับ กับ ตัวนี้แบบ คือ เขียวคล้ำ นะครับแบบคือไม่มีลักษณะราศีของชีวิตเลยอ่ะแค่แบบ
อืม
คล้ายๆแบบตีทูตอ่ะ
อืม
ประมาณนั้นเด็กพูดให้ฟังแล้วหลังจากที่ เอามาให้ดูเด็กก็พยายามดูว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
ก็พยายามถามกับญาติและครอบครัวของเขาว่า คนคนนี้เขา มีอะไรไปทำอะไรมาหรือว่าไปโดนอะไรมาถึง
อืม
อาการทรุดหนักได้ขนาดนั้น
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้สอบถามเขาบอกว่าคนที่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะประมาณครึ่งปี ตัวผู้ชายคนเนี้ย ก็ไม่ค่อยมีอาการอะไรแต่หลังจาก ผ่านครึ่งปีมาเนี่ยมันก็ เกิดอาการก็ค่อยแบบแย่ลงแย่ลง ข้าวปลาก็กินไม่ได้เริ่มแบบ หลอน
อืม
เริ่มแบบหลอนแบบจำเริ่มแบบเห็นคนในครอบครัวเป็นแบบ เป็นผีอ่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ เออ
ใครเข้าใกล้ก็แบบเอ้ยมึงอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วคืออาการคือเก็บตัวไม่ยอมที่จะ ออกมาเจอผู้คน มันหนักๆเข้าเนี่ยข้าวปลาก็เริ่มไม่กินทำให้ว่า สภาพร่างกายก็เริ่มซูบผอม แล้วกลางคืนนี่ก็จะเป็นอะไรแบบร้อนแบบ เจ็บปวดน่ะ คือญาติเขาเล่าให้ฟัง บางครั้งเนี่ยเวลา คือเคยตัวภรรยาของผู้ชายคนนี้เนี่ย นะเข้าไปดูแลเนี่ยบางครั้งก็จะเห็นเป็นแบบเป็นเส้นเลือดอ่ะมันขึ้นมาแล้วก็ มีอะไรดิ้นตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่
อืมอืม
ซึ่ งนั่นทำให้แบบเอ๊ะมันแปลกอ่ะก็เลยพาไป เกลี้ยกล่อมสามีตัวเองเนี่ย ไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะเช็คดูสภาพร่างกาย แต่พอหมอบอกก็คือหนึ่งก็คือขาดสารอาหาร แบบคือโรคเป็นโรคทั่วไปอะไรอาจจะเป็นโรคเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โอ้
แต่สิ่งที่ ภรรยาไม่ได้บอกไปก็คือ ถ้าเป็นโรคเครียดสามีฉันทำไมนอนดิ้นกระตุกแบบ มันก็เจ็บปวดทรมานตลอดเวลา
อืม
ก็พูดไปถึงตรงนี้แต่หมอเขาบอก เดี๋ยวผมจะลองเข้าเอาเขาเข้าอุโมงค์นะ ว่ามันเป็นยังไง นะครับเขาก็เอาเข้าอุโมงค์เขาก็เช็คก็คือสภาพร่างกายก็คือปกติ
อืม
คราวนี้มันก็ย้อนแย้งกับหลักวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ครับ
ถ้าเมื่อร่างกายเป็นปกติคือก็แค่ร่างกายอ่อนเพลียคือตรวจเลือดตรวจอะไรคือเขาก็สุขภาพดีอะแข็งแรงอะ แต่คนแข็งแรงทำไมถึงมีอาการคือน้ำหนักลด คุณหมอก็คิดว่าหรือเป็น มะเร็งหรือว่าเป็นโรคเป็นนี่อะไรที่จะทำให้แบบ คนคนหนึ่งน้ำหนักลดได้หรือว่าอาการสุดแต่พอตรวจทุกอย่างเฮ้ยเขาไม่มีอะไรค่าทุกอย่างคือค่าเขาดีหมดนะ
อืม อืม
แต่สภาพร่างกายเขาก็คือ อาการอ่อนเพลีย
ครับ
นะครับขาดสารอาหารอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ซึ่งหลังจาก ที่ไปตรวจกับคุณหมอมาแล้วเนี่ย คุณหมอก็ให้ยามาให้พักผ่อนเยอะอะไร แต่อาการก็เริ่มหนักขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม
นะจนสภาพคือ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเองได้แล้ว
อืม
เหมือนเป็นคนเหมือนเป็นอัมพาตอ่ะ
ครับ
คือขยับได้บ้างนิดหน่อยแต่แบบ พอถึงช่วงเวลา ถ้ายิ่งเป็น วันพระหรือว่าพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยอาการจะยิ่งรุนแรงแบบโหแบบดิ้นสั่นหมูเจ็บปวดแบบ ไม่สามารถที่จะ พรรณนาออกเป็นสมบูรณ์คือเขาร้องอย่างนี้เจ็บปวดมากมาย
อ๋อ
นะครับแล้วหลังจากที่ ตัวภรรยาเนี่ยได้เห็นสามีเป็นอย่างนี้เขาก็ ไม่รู้จะหาวิธีไหนก็เลยต้องไปพึ่งพาอาจจะ ทางญาติเนี่ยหรือว่าคนหลายหลายคนเนี่ยให้คำลองไปอีกทางไม่ลองรักษาอีกทางก็เลยไปหาหมอตาม ทั่วไปอ่ะ
อืม
หมายถึงหมอผีหรืออะไรเงี้ยที่มีมนต์ดำอะไรพวกนี้
ครับ อืม
เขาก็ไปพอไปเนี่ยพอคือตอนแรกเนี่ยนั่งรถเข็นไปได้แล้วไปหาแต่ละที่โอ้โหแต่ละที่ก็ แบบ พยายามรักษา แต่ทุกคนที่รักษาเนี่ย เหมือนกับว่าพอจะเข้าไปรักษาเนี่ยมันก็โดนตีกลับอ่ะ เหมือนกับของมันตีกลับอ่ะคุณนี่ คืออย่างเคสที่ ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือ พาสามีไปเสร็จ ตอนที่หมอกำลังรักษาเนี่ยอยู่ๆมันโดนของอะไรกระชาก ตัวที่กระเด็นแบบ ชนไอ้โต๊ะ พิธีที่อยู่ด้านหลังเนี่ย กระเด็นกระจับกระจายตัวหมอนี่นอนแอ้งแม้งไปเลยอ่ะ
อืม
นั่นก็คือทำให้แบบตัวภรรยาเริ่มเชื่อแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าสามีเขาโดนของหรือโดนอะไร
ครับ
อันนี้เราก็เริ่มไปหมอคนนี้รักษาไม่ได้ก็ไปหาหมอคนนู้น
อืม
หมอคนนู้นก็ให้ เอาคาถาบ้างอะไรบ้างซึ่งมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย นะครับมือมืดแปดด้านแล้วไม่รู้จะทำไงแล้วก็อาการก็ทรุดลงทุกวันทุกวันจนมาพบ เพื่อนของเพื่อนภรรยาเนี่ยแหละ ที่บอกเนี่ยมี คนรู้จักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ลองเอาไปให้เขาดูอาการไหมเขาเป็นคนไทย
ครับ
มันอาจจะเป็นสายไทยก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของ
อืม
เดชได้เจอกับผู้ชายคนนี้แต่พอเดชเจอผู้ชายคนนี้ เดชนี่คือสะดุ้งโหยงเลยแบบ คือ พอเข้าไปแตะดูหรือ จับอาการดู ตัวของเดชเองเนี่ยมีเขาเรียนอยู่สองสายก็คือศาสตร์สายจีนกับศาสตร์สายไทยถูกไหม
อืม
นะครับตรงนี้ เขาก็เลย พอมองจาก โดยตาสายตาคือรู้แล้วเนี่ยโดนของแน่ แต่ไม่รู้ว่าโดนของอะไร
อืม
ก็เลยทำพิธีของสายไทยไปก่อนว่า ลองรักษาตามอาการไปดูก่อน
ครับ
หลังจากที่ให้ กิน น้ำมนต์นะครับแล้วก็ลองสวดไล่ดู มันไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับแต่แกเด็กก็บอกว่าตอนที่กำลังสวดเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ามีการตอบโต้ออกมาบ้างแต่ก็ยัง
อืม
ไม่รุนแรงมาก
ครับ
นะก็คือยังเอาอยู่ แต่หลังจากที่แบบ เอาตัวเองอะเข้าไปจับที่ประจรดูหรือไล่ดูตามสายจีนที่เรียนมา พอจับเข้าไปปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่เดชรู้เลยมันเหมือนมี ตะปูทิ่มโดนนิ้วอะ ซึ่งทำให้เดชสะดุ้งตกใจอ่ะ
อืม
แล้วพอที่เดชเหลือบไปมองเนี่ยตรงข้อมือตรงที่ จับที่กระจรนะคุณนี่
ครับ
เฮ้ยมันเหมือนจะเป็นเส้นเลือดมันโผล่ขึ้นมาแล้วมีอะไรแหลมโผล่ขึ้นมาจากตัวเนื้อน่ะเนื้อออกมา
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งนั่นทำให้แบบเฮ้ย คือเดชร้องเฮ้ยเลย พอร้องเฮ้ยแบบ ไอ้นี่มัน เหมือนกับ เคยได้ยินมาแต่ เดชก็ไม่แน่ใจว่า มันใช่สิ่งที่เขาเคยได้ยินมาหรือเปล่า
อืม
ทำให้เดชก็คือ บอกว่างั้น เดี๋ยวผม จะ ไปทำ น้ำว่านมาก่อน นะ
อืม
ตอนเนี้ย ให้เขาอะ พักอยู่อีกห้องหนึ่งก่อน นะพวกคุณก็คอยดูแลไป
ครับ
มันต้องใช้เวลาที่จะทำของสิ่งเหล่านี้ นะสัก3 วันก็ปล่อยให้เขา
อืม
อยู่กับผมไปก่อน ทางญาติๆก็แบบไม่รู้จะ มันต้องได้แต่ต้องตามที่เดชบอกเอาไว้อะ
อืม
นะแล้วหลังจากที่ เดชพูดตรงนี้เสร็จก็เริ่มไป ร้านยาจีนหาสมุนไพรอะไรต่างๆนะครับ มาเสร็จปุ๊บก็มาบดเคี่ยวแล้วก็บริกรรม นะแต่ ช่วงระหว่างที่ออกไปหาของแล้วก็ ทำพิธีเนี่ย
อืม
ตัวของ ผู้ชายคนนี้โอ้โหแบบ พอตกกลางคืนเนี่ย อาการคือร้องแบบจากคนไม่มีแรงอ่ะ ก็ร้องแบบนี่คืออาการเจ็บปวดเนี่ย คือเห็นตรงหน้าเลยคือเดชเห็นต่อหน้าเลยก็คือเส้นเลือดของเขาอ่ะมันโป่งขึ้นมาแล้วก็เหมือนมีอะไรวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปทั่วร่างเขาอ่ะวิ่ง
อืม
วิ่งไปตามจุดต่างๆตามร่างกายของเขาอ่ะ
ครับ
มันทำให้แบบ เจ็บปวดแบบร้องแบบ โคตรทรมานอ่ะ
อืม
เด็กเห็นอย่างนั้นเด็กก็ทำอะไรไม่ได้มากนะ จนได้แบบเอาสมุนไพรได้แต่เอาสมุนไพรอ่ะมาเริ่มโปะ ลงตามตัวทา พอทาเสร็จปุ๊บคนนั้นนะอาการเขาเหมือนกับสงบลงเย็นลง
อืม
แล้วเด็กก็เอาน้ำว่านเนี่ย ค่อยๆกรอกปากให้เขากิน อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วเด็กก็ เริ่มบอกว่ามองดูแล้วมันเหมือนกับอาการที่ อาจารย์คนหนึ่งของเขาอะเล่าให้ฟังอาจารย์ได้เป็นคนจีน
อืม ครับ
หรือจะเป็นศาสตร์นี้ เขาก็เลย เด็กตัวเด็กเองก็เลยไปค้นตำรับตำราของตัวเองดู แล้วหลังจากที่เปิดตำรับตำราแล้วก็มองแล้วก็อ่านจากตำราที่ตัวอาจารย์เขาก็เขียนไว้อะ โอ้โห เขาบอกอาการนี่มันเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลยนี่นา โหเดชมองโอ้โหนี่มันร้ายแรงมากเลย
อืม
คิดในใจคือแรงมากๆเลยนะ
ครับ
คือ ตายคือใช้คำพูดว่า อยู่ก็ไม่ได้ตายก็ไม่ได้อะ
อืม
คนที่ทำคือไม่ คือคนคนนี้ต้องทรมานอย่างนี้ไปตลอดทั้งชีวิตอ่ะ
อืม
แล้วหลังจากที่เดชรู้แล้วเนี่ย
ครับ
เดชก็เริ่มที่จะทำการรักษาโดยที่คนที่ตายคนนี้มา แล้วก็เริ่มที่จะนะครับเอาน้ำสมุนไพรน้ำว่านเอาไปแช่น้ำว่าน นะครับเอาตัวเขาลงไปแช่อยู่ในว่านที่ทำการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งก็เอาขึ้นมาหลังจากที่เอาขึ้นมาเนี่ยคราวนี้จากผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่แบบคุณเนตรคือตัวเราธรรมดาเนี่ยเส้นเลือดถ้าเราไม่กำไม่อะไรมันจะไม่โผล่ขึ้นมาถูกปะ
อืม
แต่เนี่ย มัน คือเป็นเส้นเลือดโผล่ขึ้นมาแต่นี้ในเส้นเลือดเหมือนกับมีอะไรวิ่งอยู่อะในผิวหนังของเขาอะมีสิ่งนึงคือบางสิ่งบางอย่างกำลังวิ่งอยู่อะ
ครับ
วิ่งอยู่คนยิ่งวิ่งคนที่ ผู้ชายคนนี้เขาก็จะยิ่งเจ็บก็คือต้องให้ ครอบครัว ทุกคนช่วยจับเขาเอาไว้
อืม
แล้วเดชก็เริ่มที่จะ ทำการรักษาโดยเอาหินอันหนึ่งออกมานะครับแล้ว เดชก็เริ่มไล่จากจุดตรงกลางหัวใจนะ ตรงระหว่างหน้าอกนะครับ
ครับ
เขาเอาเหล็กชิ้นนี้ แตะไปที่หน้าอก แล้วสิ่งที่เดชรู้สึกอะเหมือนไอ้ตัวเหล็กชิ้นนี้มันดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามา
อืม
ปิดปุ๊บแล้วก็ลากพอละเดชก็ค่อยลากไปคุณนี่โอ้อาการของ ผู้ชายคือยิ่งเจ็บปวดหนักเข้าไปอีก นะครับแต่พอลากเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเหล็กลากไปไอ้ตัวเนี้ย ที่เป็นคล้ายๆเข็มอ่ะ มันก็วิ่งตามมาตรงนี้
อืม
มันวิ่งตามเหล็กมาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วผ่านหัวไหล่ผ่านหัวไหล่ผ่านท่อนแขนผ่านข้อมือ นะเดชไล่มาถึงตรงปลายนิ้วก้อย นะครับแล้วก็ เอามีดกรีดตรงหัวนิ้วก้อย
อืม
แล้วก็ค่อยเอาเด็กเหล็กเนี่ยไล่ได้ปุ๊บก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งโผล่มามัน มีเล็กประมาณ เส้นผมอ่ะ
อื้อฮือ
เล็กขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
พอออกมาได้แต่มันแข็งนะมันแข็งเด็กรีบ เอา ครีมน่ะ เหล็กหนีบเสร็จปุ๊บดึงปุ๊บมาแล้วก็ เอามาไว้บน ภาชนะที่ว่า ลงขละเรียบร้อยแล้วก็วางทิ้งลงไป คุณเมฆ ตอนเด็กวางไปทุกคนในที่นั้นน่ะเขาได้ยินหมดเลยว่าเสียงมันแกรก
อืม
เส้นผมอ่ะไม่น่ามีน้ำหนักถูกปะ
ครับ
แต่เสียงมันจะแกรก แล้ว ตัวเด็กก็เริ่มไล่ไปตามจุดต่างๆคือ คราวนี้ มากดที่หัวไหล่ นะครับแล้วก็ค่อยไล่ เหตุการณ์นี้ทำทั้งหมด7 ครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่โหดที่สุดก็คือตรงกลางกระหม่อม นะครับ
อืม
ตรงกลางกระหม่อม
อืม
พอไล่มาถึงกลางกระหม่อมเนี่ย มันก็ต้องเปิดก็ต้องใช้มีดเนี่ยกรีดเปิดออกมาแล้วก็ เอาเส้นผมเนี่ยออกมาซึ่งทำให้ต้องโกนหัวผู้ชายคนนี้
โอ๊ย
จนโล้นเลย
โอ้
แล้วเราเห็นเลยวิ่ง ไอ้เข็มเนี่ยมันวิ่งผ่านหนังหัวออกมามาจุด กึ่งกลางกระหม่อมอ่ะ แล้วก็เอามีดก็ค่อยกรีดเล็กๆรอยเล็กๆออกมาแล้วก็ ค่อยเอา ตัวเข็มตัวนี้ออกมาได้แต่หลังจากที่เอาเข็มออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกับ เบาลง ก็คือแกสลบไปเลยอ่ะเพราะความเจ็บปวด
อืม อืม
และหลังจากที่เอาเหล็กลงมาเสร็จสิ่งที่ทุกคนตะลึงแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยก็คือ ไอ้เส้นผมที่อยู่ในถาดเนี่ย จู่ๆมันกลายเป็น ตะปูอ่ะคุณนี่
ครับ
เป็นตะปูทั้งหมด7 ตัว
โอ้โห
ยาว7 นิ้ว โอ้โหเดชแบบ สุดๆเขาคงจะแค้นคนคนนี้มาก
อืม
ถ้าไม่มีเหตุจริงเขาไม่มี มาทำกันอย่างเนี้ย
ครับ
ซึ่งทำให้ ครอบครัวของผู้ชายคนเนี้ยโอ้โหแบบงงอ่ะคิดว่า มันมี คนทำอย่างนี้ใส่ตัวของสามีเขา
อืม
หลังจากที่เอาสามีเขาไปนอนพักผ่อน
ครับ
เด็กก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้มันไม่ปกติ เพราะคนที่ทำศาสตร์นี้ได้เนี่ยแทบจะนับ นิ้วมือได้แล้วก็เป็นศาสตร์ที่ แทบศูนย์อ่ะแทบจะสูญหายไปแล้ว
อืม
คุณเน่รู้คุณเน่ศาสตร์นี้รู้ป่ะชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรครับพี่
เจ็ดตะปูสามศาสตร์
อะไรนะพี่
นะครับ <coughs> เจ็ดตะปูสามศาสตร์นี่เป็นศาสตร์ของคนจีนสมัยก่อนเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ศาสตร์ที่หนึ่งของเจ็ดตะปูก็คือ ตึงร่างกาย ทำให้ร่างกายนี่ ขยับไม่ได้
อืม
ศาสตร์ที่สอง นะตึงวิญญาณ และศาสตร์ที่สามก็คือ รับใช้
อืม
แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้อยู่โดนนี่คือแค่โดนตึง
ครับ
ตึงก็คือตึงร่างกาย ยังไม่ได้โดนสะกดวิญญาณ
อืม
นี่คือแค่ศาสตร์ที่หนึ่งของเจ็ดตะปูสามศาสตร์ แล้วหลังจากที่ เดชได้ซักถาม ว่าตกลง พวกคุณไปทำอะไรมากันแน่ ถ้าไม่ใช่โกรธแค้นถึงขนาดแบบ ได้เผาผีกันเนี่ย คนคนนี้เขาไม่ทำถึงขนาดนี้แน่
อืม
นี่ยังดีว่าเขาแค่ทำแค่ศาสตร์ที่หนึ่ง
ครับ
มีอะไรเล่ามาให้ฟัง สุดท้ายตัวภรรยาก็เล่าให้ฟังว่า ตัวสามีเนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นลูกบุญธรรมของบ้านบ้านหนึ่ง นะ
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นจุดเก็บเป็นคำความลับมาตั้งนาน แล้วตัวสามีเนี่ย มันเป็นลูกคนโตคือเป็นลูกบุญธรรมที่ถูกเก็บมาเลี้ยงแล้วพอ นะทั้งสองคนตายายเนี่ยที่รับเขามาเลี้ยงเนี่ย มีลูกตัวเขาเองก็เหมือนกับโดน drop ลงไปอ่ะ
เออ
แล้วเหมือนกับว่าความรักความเอ็นดูมันก็เริ่มกดลง
ครับ
โดน ไล่โดนแบบ คือโดนกีดกันอ่ะก็ฉันมีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขาแบบ
อืม
คือไม่พอใจอ่ะ
ครับ
ไม่พอใจเขาเก็บความรู้สึกนี้ไว้จนสุดท้ายเขาไปจ้างหมอผี นะครับ ทำเกิดให้เกิดอุบัติเหตุของ สามีเสียชีวิต แล้วลูกชายคนเล็ก กับผู้หญิงเนี่ย ของทั้งสองคนเนี่ย เขาก็ไล่ละเอียดออกไปจากบ้านทั้งหมดเลย
อือฮึ
คือเขายึดทั้งหมดน่ะยึดกิจการทั้งหมดของตระกูลนี้มาหมดเลย
เออเออ ครับ
นะครับ แล้ว เนี่ยพอยึดมาเสร็จก็คือเขาก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะจบไปหมดแล้ว เพราะเขาเป็นคนเอามาหมดแต่พอเนี่ยหลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นผ่านมาประมาณสักเกือบ20 ปีอ่ะ มันค่อยเกิดเหตุการณ์นี้กับเขา
อืม
ครับทำให้เขาอะเจอเหตุการณ์นี้
ครับ
นั่นทำให้ว่า หรือว่าจะเป็นลูกหลานของบ้านนี้นะเขามา จัดการกับสามีของ
อืม
เธอของ
อืม
เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งพอเดชได้ฟังบอก ผมอะ ช่วยตรงนี้ช่วยได้แค่นี้นะ ที่เหลือเนี่ยผมไม่รับรู้แล้วก็ผมจะไม่ช่วยอีกแล้ว เดชบอกเลยว่า ถ้าคนอย่างเงี้ยช่วยไปก็เปล่าประโยชน์ เดชบอกเนี่ยผมรักษาเที่ยวนี้แล้ว ผมก็ไม่ยุ่งอีกแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็เหลือแต่บุญแต่กรรมของคุณแล้วล่ะเขาจะกลับมาเป็นปกติเดินได้อะไรได้หรือไม่ผมไม่รู้แล้วนะ ผมทำเท่าที่ผมทำได้แล้ว
อืม
นะหลังจากนั้นคือผมก็กลับไป
ครับ
พากลับไปคือเดชก็คือ แบบ เสียความรู้สึกอะ เหมือนแบบช่วยคนผิดอะ
อืม
คนที่ไม่ดีกับ อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบ ตัวเดชเองแล้วก็แบบเก็บเรื่องนี้ไว้ ในใจโดยที่ว่าเขารู้สึกไม่สบายใจแต่ว่าเดี๋ยวด้วยจรรยา เขาก็ต้องมีจรรยาบรรณของหมอ ถึงไปเป็นหมอผีก็เถอะหมอทางด้านนี้เขาก็ต้องมีจรรยาบรรณ
อืม
เจอคนก็ต้องช่วย
ครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องของ ลูกจริงๆแล้วผมไม่อยากตั้งชื่อว่าลูกไล่นะ
เออ
แต่ที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดของมันอยู่อะ
เดี๋ยว อืม
แต่เนี่ยผมเล่าใน เหตุการณ์ที่เด็กเจอครับ
ครับโอ้โฮ เออเรื่องนี้น่ากลัวนะครับเดี๋ยวขยายความอีกนิดหนึ่งพี่ศักดิ์เกี่ยวกับ ศาสตร์จีนเกี่ยวกับคุณไสยอาจจะเรียกว่าคุณไสยก็คงไม่ผิดอะเนาะเพราะว่ามันจะเป็น ศาสตร์แต่ละแขนงนะครับแต่ทั้งฝั่งจีนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ศักดิ์ที่ว่า มีพวกตะปูออกมาอะไรแบบนี้ครับพี่
เขาเป็นเรียกว่าเป็นก็คล้ายๆเหมือนของไทยที่เรียกว่า สกัดสะกดวิญญาณ
อ๋อ ครับ
นะครับแต่มันจะเป็นศาสตร์ที่ มันใช้สำหรับพวกนักโทษหรือข้ารับใช้สมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือ
ที่แบบ คือเขาใช้ไว้คอยบังคับไม่ให้หักหลังหรือ
อืม
ทรยศอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการลงโทษคนผิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อ
ก็คืออย่างสมมุติเนี่ยอย่างที่เขาเจอเนี่ยถ้าเป็นคนในสมัยโบราณก็คือ
คล้ายๆ อืม
ถ้าคือ ทำอะไรไม่ดีหรือเจ้านายโมโหก็สามารถที่จะเรียกใช้ ศาสตร์ที่หนึ่งคือตึงเนี่ยให้พวกนี้วิ่งเข็มเหล่านี้วิ่งไปตามจุดต่างๆร่างกายมันจะทำให้แบบ ปวดแบบ
เจ็บปวดอืม
ทรมานแบบอยู่ไม่สู้ตาย
อ๋อเข้าใจแล้ว เขาเอาไว้แบบฝังไว้กับคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาที่คุณดื้อหรือคุณทำผิดอะไรเงี้ยก็จะใช้ศาสตร์นี้น่ะ เออทำร้ายทำให้ร่างกายเจ็บปวดเออจะได้ทรมานจะได้ไม่ทำอีกถูกไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อ โอ้โห เพิ่งเคยได้ยินนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ก็โอ้โหเราฟังแล้วรู้สึกน่ากลัวกับการที่แบบว่า พอรู้ความจริงว่ามัน มีตะปงตะปูออกมาเนี่ยมันน่ากลัวนะ เออครับ
ใช่ที่มันออกมาจากเส้นผมอ่ะ
เออ อื้อฮือ
พออยู่ในถาด ที่ลงอาคมไว้
เออ
กลายเป็นตะปูยาว7 นิ้ว
โอ้โฮ
มันน่าเหลือเชื่อไหมล่ะ
อ๋อ เอาล่ะครับนี่คืออืม
มันทำให้เรานึ กถึงไอ้ตรงนี้คุณนี่
ครับ
ที่ว่าไปตามวัดต่างๆที่บางที่ผมเคยเห็นในที่ผมเคยเห็นนะบางทีก็เป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย
เออ
ที่ว่ามีของเหล็กมีเหล็กมีอะไร วิ่งตามท้องแขนอะไรเคยเห็นนะ
อา
เมืองไทยเราก็มีนะ
ครับ อื้อฮือ
แต่ของเมืองไทยเราเวลาก็คือเหมือนกับว่าเรื่องหลอกลวงอ่ะเอาไข่มาถูๆเสร็จปุ๊บออกมาเอ้ย
อืม
มีเศษผมเศษตะปูอะไรอย่างเงี้ยแต
อืม อืม่
ก็ไม่คิดว่าไอ้ศาสตร์เนี้ย มันจะยังอยู่ไง
อืม เอาล่ะครับ
นี่คือ
ครับนี่คือเรื่องของ
เก็บตะปูสามศาสตร์
อ๋อนะครับก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่ากลัวนะครับ กว่าไทยอีกนะในความรู้สึกอะเพราะว่ามันฝังไว้กับคนเป็นไง เออ
ใช่ครับใช่
เนาะนะครับแล้วก็ทำแบบว่าถ้าเกิดคุณแบบเหมือนขัดขืนอะไรเงี้ยปกติก็จะตอกไว้กับวิญญาณถูกไหมพี่ศักดิ์แต่อันเนี้ยตอกไว้กับคนเป็นเลย เวลาที่
ใช่ครับ
รู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ดีทำอะไรไม่ดีก็จะใช้วิชานี้กำกับไว้ อ่านะครับ
ใช่ครับใช่
โอเคพี่ศักดิ์ขอบพระคุณมากๆครับพี่ที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ